สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สาวRisstikiss สิมาลองกินบักนัดเบิ่งนะคะ เอื้อยเพิ่นว่าลองกินเบิ่งแหน่ว่าซั่น มันแซ่บบ่ว่าซั่น สาวRisstikiss จะลองกินให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็แซ่บนะคะพี่น้อง แซ่บอยู่ค่ะ สาวRisstikiss เอาน้ำตาลใส่เนาะ <laughs> สาวนกกับอันน้องอันเม่เพิ่นว่า อันสาวนกว่าส้ม น้องเม่ว่าหวาน สาวRisstikiss เอาน้ำตาลใส่ค่ะ แฮงหวานแฮงค่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บอยู่ค่ะ เอาน้ำตาลใส่ด้วยค่ะ <laughs> สาวRisstikiss เอาน้ำตาลใส่ค่ะพี่น้อง มันจั่งหวานเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปนาค่ะ รอสาวนกก่อนกับอันน้องเมย์เพิ่นจะมาเล่นนำ จะไปนานำนะคะ กับสาวRisstikiss ก็เลยถ่าเพิ่นนะคะ ตอนนี้ก็ถ่าเพิ่นอยู่บ้านค่ะ จักประมาณตอนแลงๆเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นจะไปนาสาวRisstikiss นะ ไปตัดหน้างาไม้ให้นะคะ สาวRisstikiss ก็รอเพิ่นนะคะ ตอนนี้บ่ได้ทัน